สวัสดีสวีดัสพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมากิน อ่อมน้องงัวนะครับน้องงัวออกเองแซ่บๆนะครับพี่น้องได้มาสี่โลกว่านะครับพี่น้องอ่ะบัดนี้นี่มาแซ่บมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อไข่สาใหญ่ๆเนาะหากแก้วก็มีเด้นะครับหิมาหิมา มาแซ่บนำกันฮ้อนๆอยู่ครับมื้อนี้ลงมือ เฮ็ดเลย อืม มาเด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อ กินใส่ข้าวเหนียว พู้นน่ะ เต็มติ๊บ มามาแซ่บนำกันครับ โอ้ยเหี่ยแตกเหี่ยแตนพี่น้องอากาศแบบ ร้อนแรงพยากรณ์อากาศมื้อนี้ <laughs> อื้อหือ ลูกโดดก็มีครับ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย อืม ลวกลิ้นแล้วมันบ่แซ่บเดะ หอมผักอีเลิศก็หอมครับ แต่ว่า ผมบ่เน้นผักปานใด อืม บางคนเพิ่นก็สิมักแบบว่า ใส่ผักอีเลิศ ผักหอมเข้าไปหลายหลายนะครับหอมบั่ว แต่ว่าอันนี้แกงยามใดนี่เน้น เน้นน่องวัวเลย อื้อหือพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ขออภัย พี่น้องหลายๆ เสื้อผ้า นะครับ ที่ผมถ่ายคลิปมีแต่เสื้อผ้าตัวเก่าวนไปวนมา เสื้อผ้าผมมีเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง บ่แม่นบ่ได้เว้านั่นดอก มีอยู่ห้าหกตัวนี่แหละครับเท่านั้นล่ะ ใส่ทำงานมันก็สลับไปสลับมาจั่งซั้นล่ะครับ คนอ้วนใส่ตัวใดก็บ่คือครับ ผมบ่สามารถที่สิ ใส่ มีหลายสูตรได้นะ ซ้ำกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ อืม บ่ได้ตักมาเบิดเดะนี่ครับ เลิกโรงเรียนมา ฟ้าวเฮ็ดเลย ย้านฝนตก เพราะว่าเลิกโรงเรียนมาฮอด เกือบห้าโมงแลงนะครับ เพราะว่าออกจากโรงเรียนนี่คือสี่โมงครึ่ง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บมานัวนำกัน อืม หม้องแซ่บมัน อยู่ตลาดห้วยเดื่อนะครับพี่น้อง น่องงัวนี่ แบบ ออกเอง โลละสามร้อยแปดสิบครับ แบบยังเป็นไข่อยู่นี่ โลละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ร้าน แต่ว่าส่วนมาก เพิ่นก็สิขายในราคาเดียวกันล่ะ เพราะว่าอยู่ อยู่ตลาดเดียวกันน่ะนะครับ อืม ร้อนๆอยู่ สุดยอดสุดยอด โอ้ ลูกโดดมันหลีอยู่นี่ตัวนี้ พู้น อืม สุดยอด ลูกโดดเผ็ดดี น่องงัว ออกเองกับบ่ออกเองนี่ มันต่างกันอยู่เดะพี่น้อง ออกเองนี่คือไข่สามันจะแตกออกเลยนะครับ โตที่เป็นก้อนน่ะ ผมเคยซื้อมาอยู่ อันที่บ่ได้ออกเองนี่ มันจะเป็นก้อนที่ผมเอามาจุอั่นแหมพี่น้อง เอามาหั่นแล้วก็มาจุนั่นล่ะ แต่ว่าคันออกเองนี่เนื้อ เอ๊ย ไข่สามันจะแตกออกจากกันเลย ลูกโดดกินบ่เบิดดอกพี่น้องกินบ่ไหว เผ็ดครับ อืม สุดยอด ของแซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ